วิธีการติดตั้ง Huion Driver นะ ผมแนะนำว่าให้เข้ามาใน Google Chrome ของ PC นะ แต่อันนี้ผมจะสาธิตในแท็บเล็ตให้ดูก่อน ผมจะแนะนำให้ไม่ค่อยละเอียดมากเท่าไหร่นะ แต่ว่า มันจะมี เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ถ้าเกิดดาวน์โหลดจาก Google Chrome เสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีการดาวน์โหลดเพิ่มเติมให้ ของวิดีโอของอีกช่องหนึ่งไว้ให้นะ อันนี้ วิดีโออีกช่องหนึ่งเนี่ยเขาสอนดาวน์โหลดหลังจากที่โหลดจากใน Google โหลดจากในเว็บเสร็จแล้วนะ พอได้มาตัวเป็นไฟล์เราต้องทำยังไงต่อ วิธีง่ายๆ ให้เราเข้ามาใน Google Chrome หรืออะไรที่เราถนัดใช้อะ ให้เราพิมพ์ว่า Huion Driver หลังจากเราพิมพ์ว่า Huion Driver เสร็จ มันจะขึ้นเว็บ huion.com ขึ้นมาให้เราเข้าไป คืออันเนี้ยผมถ่ายคลิปมา4ครั้งแล้ว แต่4ครั้งนั้นรู้สึกว่ามันจะทำให้มันงงๆไปหน่อยนะ ต้องขออภัยจริงๆนะ เน็ตมันค่อนข้างจะช้าหน่อยๆนะครับ เน็ตมันอืดเพราะว่าผมใช้ โทรศัพท์กับแท็บเล็ตไปด้วย คือ เดี๋ยวว่างๆผมจะ หาอะไรมาทำให้ใหม่ก็แล้วกันในพวก วิธีการถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจการลงได้อะไรพวกนี้ก็ คอมเมนต์มาก่อนก็ได้นะในคลิปนะ ลองคอมเมนต์มาดูว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยว เพราะว่าถ้าดูของผมแล้วผมให้ดูอีกช่องหนึ่งอ่ะแล้วมัน ไม่เข้าใจตรงกันอ่ะผมจะพยายาม ช่วยสอนให้ได้มากที่สุดแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ โน้ตบุ๊กแล้ว เพราะเมื่อก่อนผมต้องลง driver เพราะว่าผมใช้โน้ตบุ๊ก กับ ไอ้เมาส์ปากกาด้วย คำนึงถึง หนึ่งข้อที่สำคัญเราต้องดูรุ่นชื่อรุ่น เลขรุ่นให้ตรง อย่างผมใช้รุ่น HS64 ธรรมดา ก็จะเป็นตัวนี้ที่ต้องใช้ จากนั้น ข้อที่2เรามาดูระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราว่าเราใช้เป็นระบบปฏิบัติการของ Windows หรือ Mac ถ้าเราใช้ Windows ก็เลือกตรง พวกนี้ สีอันนี้ ถ้าเกิดเราใช้เป็นของ ระบบปฏิบัติการ Mac เราใช้อันนี้ ที่ผมโหลดมาผมจะโหลดของ Driver Beta ที่ผมจำได้นะผมโหลดของ Driver Beta อย่างเดียว แต่ผมโหลด ไอ้3ตัวเนี้ยผมโหลดมาหมดเลยแต่ User Manual ไม่ได้โหลดมา แต่ไอ้3ตัวเนี้ยผมโหลดมาหมด แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันโหลดแล้วมันจะดูได้ยังไงว่ามันโหลดตรงไหนไม่โหลดตรงไหนอ่ะ ถ้าเกิดเราอย่างผมเนี่ยดาวน์โหลดใน Google Chrome ถูกปะ ก็ ใน Google Chrome เนี่ย หน้าตาน่ะของ เดสก์ท็อปของ Google Chrome ในแต่ละหน้า มันจะออกแนวประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วตรงจุดถ้าเกิดว่าเราดาวน์โหลดแล้วเนี่ย มันจะมีแถบขึ้นมาตรงนี้ ด้านล่างของ Google Chrome ประมาณนี้ มันจะมีขึ้นว่าเราดาวน์โหลดอะไรไว้บ้าง จากนั้นพอโหลดเสร็จให้เราคลิกเข้าไป แล้วมันจะมีไฟล์ขึ้นมาให้เรา เดี๋ยวผมจะวาดรูปเป็นตัวอย่างให้นะ สมมุตินี่คือตรงที่เราดาวน์โหลดไว้ แล้วไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเนี่ยมันขึ้นตรงนี้สมมุตินะ ตรงนี้มันจะมีตัวเลขตรงนี้นะ เปอร์เซ็นต์ตัวเลขบอกว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วตรงนี้จะเป็นชื่อตรงกลาง ตรงนี้จะมีลูกศรชี้ขึ้นให้เรากด แล้วมันจะมีขึ้นมาเป็นตัวเลือก มันจะมีเมนูขึ้นคำมาเป็นคำว่าเปิดเมื่อดาวน์โหลดเสร็จ หรือเปิดเมื่อเสร็จอย่างนั้นน่ะ ก็คือเมื่อดาวน์โหลดไฟล์นั้นเสร็จแล้ว มันจะเปิดไฟล์นั้นขึ้นมาอัตโนมัติ แล้วมันจะมีแบบประมาณว่าเป็นหน้าต่างแบบหน้าต่างนึงหน่อยเนี้ย แล้วมันจะมีตัวเลือกอยู่ทาง ขวานี้มันจะขึ้นคำว่า next ให้เรากดกดกดไปเรื่อยๆ หลังจากนี้ คือผมจะอธิบายไม่ค่อยได้แล้ว เพราะผมไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ใน top comment นะของผมเองอะ่ะ ใน top comment ของคลิปเนี้ย ลองเข้าไปดูใน อีกช่องอีก channel หนึ่งที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ อันนี้คือ เป็นวิธีการโหลด driver หลังจากโหลดจาก Google หลังจาก ไปเข้าเว็บไซต์ของ Huion แล้วโหลด driver จากเว็บไซต์มันมาแล้ว แล้วเราได้ไฟล์มาแล้วอ่ะ เราต้องทำยังไงต่อ คือเราโหลดไฟล์จากในเว็บของมันอะเสร็จแล้วใช่ไหมจากใน Chrome อ่ะ เราโหลดเสร็จแล้ว แล้วเราต้องทำยังไงต่อ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ top comment ลองไปดูกัน ได้นะ ลองไปดูกันได้ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิป วาดรูปสักเท่าไหร่ เพราะว่า ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาจะมาทำอะไรสักเท่าไหร่ด้วยตอนนี้ผมกำลัง ติดธุระเนาะ ผมขออภัยด้วยที่ว่าอธิบายได้ไม่ละเอียดมาก แต่ก็พยายามจะให้เข้าใจมากที่สุดนะ ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ ถ้าว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาดู เดี๋ยวผมจะพยายามหาวิธีแก้ให้ นะ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อแล้ว บ๊ายบายครับ